สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนพรบุญราศีรหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสี่สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัสราปิตราโครหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสี่สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดในส่วนของลำดับการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิค POE นั่นเองค่ะ
ขั้นแรกนะคะก็คือขั้นการทำนายค่ะ ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Predict ค่ะ
ใช่ค่ะ สมมติฐานแรกของเรานะคะ ก็คือโยนเหรียญหนึ่งครั้งนะคะ จะขึ้นหน้าหัวก่อน โยนเหรียญครั้งที่สองนะคะ จะขึ้นหน้าหัวเหมือนกันค่ะ
อ่าส่วนสมมติฐานครั้งที่สองนะคะคือโยนเหรียญครั้งแรกเนี่ยขึ้นหน้าหัว ส่วนโยนเหรียญครั้งที่สองเนี่ยขึ้นหน้าก้อยนั่นเอง
สมมติฐานที่สามนะคะ ก็คือโยนเหรียญหนึ่งครั้งขึ้นหน้าก้อย โยนเหรียญครั้งที่สองเนี่ยขึ้นหน้าหัวค่ะ
อ่าส่วนสมมติฐานครั้งที่สี่นะคะคือโยนเหรียญหนึ่งครั้งเนี่ยขึ้นหน้าก้อยแล้วก็โยนเหรียญครั้งที่สองขึ้นหน้าก้อยเช่นกันค่ะ อ่าต่อไปเป็นขั้นสังเกต observe ค่ะว่าไงคะ
เขาบอกว่าทดลองนะคะ จากการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญแต่ว่าโยนสองครั้งค่ะ ต่อไปเป็นขั้นอะไรคะ
ขั้นอธิบาย explain นะคะเขาบอกว่านักเรียนเนี่ยหาเหตุผลแล้วก็คำอธิบายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับการเลือกสมมติฐานนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะขอจบการมา present ในเรื่องของลำดับการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิค POE ไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ